เด็ดขาดไปเลย
โอ้โห นี่แค่ธรรมดา อันดับต่อไปเด็ดขาดกว่านี้อีกครับ ไปดูกันเลยกับอันดับที่ 6
สุดยอดเด็กจี้อันดับที่ 6 ได้แก่ น้องไบเบิ้ลกับสัปเหร่อไฮโซ โอ้โห รวย
นี่เตาเผาศพ อ๋อ เฮ้ยสวัสดีครับคุณแมนอินแบล็กเนี่ยนะสัปเหร่อเฮ้ยไบเบิ้ลไม่ใช่แล้วนายอย่ามั่วเลยสัปเหร่อทำศพเนี่ยนะจะมาแต่งตัวเป็นศิลปินเกาหลีอะไรขนาดนี้
พี่เขาที่เนรมิตเป็นสับปะเหร่อจริงๆ
ยกจริงๆเฮ้ยไม่คนตายจริงใช่ไหม นั่นเบิกลงเบิกลงว่าคาถาสะกดด้วย
พี่จะไม่เชื่อใช่ไหมพี่จิ้มลองตายดูดิพี่จะไม่เชื่อใช่ไหมพี่จิ้มลองตายดูดิ
เออก็น่าลอง ลองเดี๋ยวติด เฮ้ยว่าแต่เชื่อว่าเป็นสัปเหร่อแล้วนะเชื่อว่าแต่งตัวดีแต่เป็นสัปเหร่อแต่งขนาดนี้ทำไม แต่สูตรเนี่ยถ้าเขามาใช้เป็นงานไปแล้วสินะ เฮ้ยเพียบเลยเฮ้ย เป็นสิบสิบชุดเลยอะ
ตัดมาตัวเท่าไหร่อะพี่
10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาท
ฮะ ชุดละหมื่น ทั้งตู้นี่ก็
เป็นแสนเลยอ่ะแสนเลยอ่ะ
รู้แล้วหลายแสนเลยล่ะว่าแต่หมดนี่ก็หมดเงินแล้วเงินค่าสัปเหร่อก็หมดแล้วหมดกับสูตรนี่แน่ๆประคุณเอ้ยพยายามหล่อแต่จนว่ะ
จนที่ไหนแล้วพี่จิ้มแจกเสื้อดิพี่
นาฬิกาโรเล็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงหรือเปล่า
จริงสิราคาเท่าไหร่
หลายแสนอยู่ครับหลายแสนอยู่ครับ นี่
ฮะเลดเพชร เอานี่ก็เพชร ต้มหูเพชรเพชรลูกซะด้วย นี่ก็เพชร พระก็เพชร
พี่ชายผมคนนี้พี่ชายผม
เห็นเขารวยเป็นญาติเขาเลยนะเฮ้ย
พี่ติ้มฟังผมเขาไม่ได้รวยแค่นี้
เป็นสัปเหร่อจะไปรวยอะไรแค่ไหนนี่ก็เกินไปแล้ว ดูอะไรเนี่ย
เรามาดูรถเบนซ์
รถเบนซ์สวยดีของใคร
ของพี่ผมเนี่ย
ไม่เชื่อเป็นตายไงก็ไม่เชื่อมีรถเบนซ์ด้วยเป็นสัปเหร่อเพชรพึ่งทั้งตัวยังมีรถเบนซ์อีกนะโอ้ยฉันอยากตายซะตรงนี้
หยุดพี่จิ้มอย่าเพิ่งตาย เนี่ย
แค่อีกครั้งแล้วทำไม หา แค่เหรอ แปลว่า
หยุดทำไมอีกอะ
ของดีต้องรอหน่อยพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ
สักครู่ค่ะ
ที่ดินเท่าไหร่แน่
ประมาณ40-50 ไร่
กำลังจะบอกว่ากลับมาสนุกกับจี้เด็กจี้ต่อ
เอาพูดสิพูดสิ
อยากให้สนุกไง
ก็เอามาเลย
เอามาเลยก็จัดไป
อย่างเงี้ยแหละ
นี่ค่ะอีขา
แค่อีกครั้งแล้วทำไม
พี่เจมส์ยังมีสีขาอีกคันหนึ่งยังมีสีขาอีกคันหนึ่ง
ว้ายประเภทที่มีเบนซ์โอ้ยเบนซ์สองคันเป็นสับเปลือมีเบนซ์สองคันน่ะ
ที่ดินเท่าไหร่แน่
ฮะมีที่ดินอีกเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ40-50 ไร่
ได้
ว่างดีว่ะเฮ้ยเป็นบ้าไปเลยอะไรจะขนาดนี้มีที่ดินด้วยเยอะด้วยเอ้า อ๋อที่บ้านนอกไปเขาไปนาอะไรเงี้ยมั้ง
เอามีบ้านเดียวอีกสองหลังนะ
บ้านที่กรุงเทพเนี่ยนะอีกสองหลังนี่จะต้องหูฝาดไม่ก็อัลไซเมอร์กินแล้วอะไรนะอะไร
บ้านเดียว
กี่หลัง
สองหลัง
ไม่จริงอ่ะ
จริงก็พี่
จริงครับ
ไหนยังไงอยู่หลังวัดพระเพลิงละมั้ง บ้านเพียง70 ตารางวามั้งนะเฮ้ยอะไรกันเอ้าสวยด้วยเอ้าเฮ้ยนี่มันกี่ล้านเนี่ยโอ๊ยตายต้องยกมาตายแล้วนะชวนชื่อแล้วเหรอเฮ้ยอย่างนี้เป็นสับเปลือที่รวยที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
นี่พี่เจมส์รู้จักปะ ก๊อฟ
นี่นายนี่แหละ โอ้โหแต่ครบชุดเลยเว้ยเฮ้ยเอาสิเอาสับเปลือเนี่ยมีงานอดิเรกคือขับเบนซ์ไปเล่นกอล์ฟด้วยเว้ยเฮ้ยแล้วท่านจะมาเล่นตลกอยู่ทำไม แม่รถก็สวยวงก็สวยหล่อด้วยว่ะเฮ้ย
แล้วพี่เจมส์รู้เปล่าพี่เขากินข้าวที่ไหน
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องมาถามสับเปลือก็กินที่วัดอยู่แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่วัดแล้วจะกินที่ไหนล่ะ
มันยอดตึกใบยกมันยอดตึกใบยก
เดี๋ยว ถึงแล้วขับมาถูกก็เก่งแล้ว เฮ้ย ถึงขนาดมีที่จอดรถส่วนตัวจองไว้ในตึกใบหยกเลยแล้วว่าเฮ้ยว้าวเอ้ามาประจำจริงอะเนี่ยโถพ่อไฮโซพ่อพิสิทธิ์ชน เอานั่นมีคนมาบริการโบกรถให้เป็นส่วนตัวด้วยเฮ้ยไม่ได้ขาประจำไม่ใหญ่จริงเขาไม่ทำให้ขนาดนี้นะเนี่ยไฮโซดีจังว่ะ เอาสิได้โต๊ะพิเศษโซนพิเศษกินลมชมวิวจากชั้ บาท11กันเลยนะสัปเหร่อเขาใช้ชีวิตอย่างนี้เหรอวะ
เฮ้ยดูสิ
เอาตักอาหารได้แล้วที่นี่เขาบุฟเฟ่ต์ตักกินเอง ใช่ที่ไหนคนอื่นทำงั้นแต่เนรมิตไม่ต้องตักแค่ไปชี้ๆเขาก็ยกมาเสิร์ฟนั่งกินอย่างเดียวหรูๆเลย
นี่พี่ผมพี่จิ้มเฮ้ยพ่อผม
เรียกพ่อตาเลยเฮ้ยเกรงใจพ่อถามก็ต้องคำนี้เห็นรถเบนซ์มีที่ดิน50-60 ไร่เรียกพ่อตาเลยเฮ้ยระวังสักนิดเขาเป็นสัปเหร่อนะเฮ้ยผิดนิดเดียวเขาพัดตาสังเลยนะเฮ้ย
พี่จิ้มดู
ไม่เกรงใจพ่อเขาบ้างเอาเข้าไปบุกไม่หยุดเลยเฮ้ย
เราไปไหนต่อ
เขาคงไปที่เมนนั่นแหละเขาคงไปที่เมนนั่นแหละ
เมนว้ายงานนี้มีตายพ่อตาชักขุ่นๆแล้วบ้างวะ เป็นสัปเหร่ออะไรไฮโซขนาดนี้ทำงานกับศพแต่ใส่สูทขับเบนซ์ตีกอล์ฟกินข้าวยอดตึกใบหยกแล้วขอบอกเลยคิวแน่นมากเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้ตัวว่าจะตายกรุณาเช็คคิวก่อนครับ อย่าเพิ่งตายทนไว้ก่อนครับแล้วไม่ต้องมาขอเบอร์เขาจากผมนะเขาไม่มีคิวแล้วเอ้าเน่ลาคุณผู้ชมหน่อย
เกลียดกันจนไม่เผาพี่และเชิญมาทางนี้จะเผาให้ทุกคน ว่ายากดีมีจนไม่มีใครหนีพ้นเรื่องธรรมดา รักกันดีกว่าช่างการไม่ต้องฆ่าต้องฟันก็ถึงวันแน่นอน คุณเอ๋ยฟังทางนี้ก่อนเสียงจากเชิงตะกอนที่บอกเราความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่ว่าความตายนั้นเป็นความจริง หยุดโกรธหยุดแข่งแย่งชิงก่อนที่จะนอนนิ่งบนเชิงตะกอนผีไม่เผาเงาไม่เหยียบฟังคำที่เปรียบแล้วหัวใจสะท้อนโกรธเกลียดกันไปทำให้ใจร้าวร้อนอีกไม่นานแน่นอนต่างคนก็ต่างไป
หล่อจริงๆเลยมีอีกไหม